ครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับ ผมได้นำสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของกฎหมายแรงงานมาพูดคุยกันนะครับ ในคลิปนี้เป็นเรื่องของการลาป่วย คุณผู้ชมที่เป็นผู้ใช้แรงงานทราบไหมครับว่าการลาป่วยไม่ถึง 3 วัน นายจ้างห้ามเรียกใบรับรองแพทย์ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดในเรื่องนี้กันนะครับ สำหรับคุณผู้ชมที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสาร และอยากจะเรียนรู้สาระดีๆกับเรา คุณผู้ชมสามารถเรียนรู้กับเราได้ทุกวัน เพียงกดติดตามทางช่องสนุกเรียนรู้นะครับ สำหรับในเรื่องนี้นะครับ เมื่อวันที่ 11 พฤศจิกายน สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน กรุงเทพมหานครพื้นที่ 7 ได้เผยแพร่เนื้อหาเกี่ยวกับการลาป่วยนะครับว่า ลาป่วยไม่ถึง 3 วัน ก็คือลา 1 หรือ 2 วันเนี่ย นายจ้างห้ามเรียกใบรับรองแพทย์นะครับ แต่ถ้าลาป่วยตั้งแต่ 3 วันขึ้นไป นายจ้างอาจเรียกใบรับรองแพทย์ก็ได้นะครับ กฎหมายแรงงานเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับความสงบเรียบร้อย ดังนั้นนายจ้างจะออกกฎระเบียบที่ขัดกับที่กฎหมายกำหนดเนี่ยไม่ได้นะครับ หากนายจ้างมาตั้งกฎว่าลาป่วยไม่เกิน 3 วันต้องมีใบรับรองแพทย์ย่อมเป็นโมฆะนะครับ เพราะเป็นการต้องห้ามชัดแจ้งโดยผลของกฎหมายมาตรา 32 นั่นเองนะครับ ครับ เดี๋ยวเรามาติดตามข้อมูลข่าวสาร และเรียนรู้สาระดีๆในคลิปหน้า สำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ